สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Zindy T นะคะ ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map มังกรเหมือนเดิมเนาะ ก็เสียงจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เจ็บคอ เสียงก็ค่อนข้างแหบ แต่ว่ามีการอัปเดตเนาะ เราก็ต้องมานั่งทำกันต่อนะคะ ในอัปเดตแรกเนี่ยก็เป็นการ remodel นะคะของน้องฉลามในโลก ocean นั่นเอง ก็ที่เราขี่อยู่เนี่ยก็เป็นโมเดลใหม่นะคะของน้อง ก็หน้าตาของน้องเนี่ยก็ถือว่าดูดันขึ้นพอสมควรนะคะ ถ้าเทียบกับโมเดลเก่าแล้วเนี่ย อันนี้ดูมีความเป็นฉลามที่มีความเท่ขึ้นเนาะ ก็สวยนะคะ ถือว่าสวย อีกการอัปเดตหนึ่งเนี่ยก็คือเหมือนเป็นอีเวนต์เล็กๆนะคะ ในโลกแฟนตาซีนั่นเอง ก็การทำ quest เนี่ยกดไปที่เมนูนะคะ แล้วก็กดภารกิจ แล้วก็ตรง quest มุมขวาสุดนะคะ ก็จะเป็น quest ได้รับไข่คริสตัลนะคะ กดดูเพิ่มเติมเลย ก็ในตัวไข่เนี่ยก็จะมีแม่มังกรนะคะ แล้วก็ตัว S21 แล้วก็ตัวนางฟ้านะคะ นางฟ้าจากอีเวนต์ตอนคลาสสิกเนาะ ก็เราเนี่ยก็ยังไม่ได้ลองทำนะคะ ก็มาทำพร้อมๆก็ถ่ายคลิปไปเลย ก็ใน chapter 1เนี่ยก็คือให้ทำภารกิจโลก 4 อันนะคะ ในโลกแฟนตาซีนี่แหละ ก็กดไปที่ภารกิจของโลกนะคะ คือช่องสีเขียวซ้ายสุดเลย แล้วก็กดไปที่โลกแฟนตาซี ก็ทำทั้งหมด 4 quest อย่างที่ในตัวภารกิจคริสตัลบอกนะคะ ก็ที่เราจะทำเนี่ยก็คิดว่าจริงๆแค่ใช้เวลาอยู่ใน map นี้เนี่ย 7 นาทีครึ่งก็ได้แล้วนะคะ 1 quest งั้นก็จะทำเป็นค้นหาไข่เนาะ 5 ฟอง แล้วก็ฆ่ามอน 15 ตัว แล้วก็เก็บเกี่ยวผลไม้นะคะ ก็ทำค้นหาไข่ก่อนเลยแล้วกัน ค้นหาไข่เนี่ยก็เหมือนเก็บไข่โลกปกติเลยนะคะ 5 ใบเรียบร้อยนะคะ กับการทำภารกิจ 4 อันเนาะของโลกแฟนตาซี ก็ให้กลับที่ quest ของอีเวนต์นี้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่มันก็จะกดเป็น chapter 2 ให้เราแล้วเนาะ ก็ให้เดินทางไปที่ศาลเจ้าป่าไม้ โอ้ไม่อยากจะใช้ภาษาอังกฤษเลยนะคะ มันชอบแปลแบบมั่วๆหลอนๆนะคะ อ่านแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเก็บ 60 เห็ดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปหาดูก่อนเนาะว่าให้เก็บตรงไหน นี่นะคะ เก็บสปอร์เห็ดเนี่ยก็หน้าตาของเห็ดเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือเกิดตามพื้นแมปนะคะ ให้เราเนี่ยบินหาแล้วก็กด เก็บมาเลย เราก็จะได้เป็น เห็ดเมจิกมานะคะ ก็กดเช็คเนาะ เช็คก่อนว่าใช่ไหม ใช่ เราเนี่ยต้องเก็บเห็ด 60 อันนะคะ ใน quest ล่าง อุ้ย มีให้กดไปศาลได้ มีทางบอก โอเค อย่างนี้ก็ถือว่า ง่ายขึ้นเลยนะคะ เราไม่ต้องไปบินหาเนาะ ในส่วนของ quest ศาลเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนเหนือจุดตีบอสนะคะ ก็ให้เราเนี่ยบินขึ้นมาเลย ปึ๊บ ในกรณีที่เรามาที่แท่นเนี่ย เราเนี่ยต้องถวายนะคะ ถวาย ไทโฮะก็คือน้องตัวใน โลกแฟนตาซีเนาะ ก็คือต้อง มีไทโฮะนะคะ แล้วก็ต้องมีเห็ดด้วย ก็เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันก่อนเนาะ ให้ครบก่อน 60 อัน เรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าเราเก็บเห็ดครบแล้วเนี่ย ก็ให้มาที่จุดบูชายัญตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือน้องไทโฮะนะคะ ก็หน้าตาน้องเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือน้องกวาง จะกวางไหม หน้าก็ไม่ค่อยเหมือนกวางเท่าไหร่ แต่มีเขาก็ถือว่าเป็นกวางแล้วกันเนาะ ก็ต้องมีน้องไทโฮะนะคะ โตประมาณ 66% นะคะ แต่อันนี้เนี่ยโต100เนาะ แล้วก็ ต้องใช้เห็ดเนี่ย 60 อัน แล้วก็กดบูชายัญไปเลย ปึ้ง วิญญาณป่าไม้ แต่เป็นไทโฮะเหมือนเดิม ปึ้ง แล้วเราก็ภารกิจต่อไปคืออะไรเอ่ย ปลดล็อกไป chapter 3เลยนะคะ ก็เดี๋ยว rerun chapter 2ให้ฟังอีกทีนะคะ ก็คือ อันแรกเนี่ยให้มาที่ จุดบูชายัญนะคะ ก็คือสามารถกดเครื่องหมายคำถามตรงนี้ แล้วเกมเนี่ยก็จะนำทางมานะคะ อันต่อไปเนี่ยก็คือให้เก็บ 60 เห็ดเมจิกนะคะ ก็ ต่อไปก็คือให้เราเนี่ยต้องมีไทโฮะนะคะ 1 ตัว แล้วก็ต้องเป็นการโตที่โตแล้วนะคะ ก็อย่างน้อยสักประมาณ 66% เนาะ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยเอาไทโฮะแล้วก็เห็ดเนี่ยมา บูชาให้กับแท่นนะคะ ส่วน chapter 3 อัพชิ้นส่วนเนี่ยเห็นไหมคะพอแปลไทยแล้วก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ ใช้ นำทางเลยดีกว่า <coughs> ส่วนใน chapter 3เนี่ยหลังจากที่ไปนั่งงมอยู่พักหนึ่งนะคะ ก็ ในส่วนของ quest แรกใน chapter 3เนี่ยก็คือ ให้เราเนี่ยหาชิ้นส่วนของวิญญาณนะคะ ก็คืออันนี้ นี่เอง ปึ้ง โดยอันนี้เนี่ยจะอยู่ตามโพรงนะคะ คือเราเนี่ยต้องหาโพรงที่มี เขาเรียกว่าอะไรดี คล้ายๆไม้เลื้อยเนาะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยเจาะเข้าไปเลย แล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนของวิญญาณเนี่ยอยู่ข้างใน ก็หาค่อนข้างจะ ยากหน่อยนะคะ คือเราต้องบินหาทั่วเลย ก็คือเก็บ 5 อัน ก็ คลิปนี้อาจจะงงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไป ทำการ ทำมาก่อนเนาะจาก ID อื่น ก็คือเราก็มาด้นสดจาก ID นี้เลยนะคะ สดกว่านี้ปลาแล้วนะ ก็คือทำพร้อมกันไปเลยจะได้ รู้ไปพร้อมกันแล้วก็มั่วๆเดาๆงงๆ อยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็อันนี้เนี่ยอยู่ใน ปราสาทใต้ดินเลยนะคะ ก็ในส่วนของไอ้ ผลึกวิญญาณเนี่ยก็อยู่ รอบๆแมปเลยนะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนของข้างล่างนี้ด้วยเนาะที่เป็นเมืองใต้ดิน แต่ก็ข้างๆในส่วนของซากปราสาท หักพังที่เราไปเมื่อกี้เนี่ยก็ อยู่รอบๆนี้เลยนะคะ ก็ลองหาดูให้ทั่วๆเนาะ พอเราเก็บผลึกวิญญาณครบเนี่ยก็ให้เราเนี่ยกลับมาที่แท่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้กด ตรงกลางเนาะจำไม่ได้ละ <laughs> คำว่าอะไร ก็ให้กดเหมือนตอนที่เราเนี่ยเอาไทโฮะบูชายันเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะ เสร็จ quest ในส่วนของ chapter ที่ 3 นะคะ ก็เดี๋ยวจะรี ให้ฟังอีกทีนึงเนาะ ใน chapter 3 เนี่ย อันแรกเนี่ยก็ให้หา ผลึกวิญญาณนะคะ ในโพรงก็โพรงเนี่ยก็จะมีในส่วนของไม้เลื้อยเนี่ยปกคลุมอยู่เนาะ ส่วนอันต่อมาเนี่ยก็คือให้กำจัดไม้เลื้อยใน 20 อันนะคะ แล้วต่อมาก็ให้กลับมาที่แท่นที่เราเนี่ยบูชาไทโฮไปเนาะ ส่วนใน chapter 4 เนี่ย ให้เราเนี่ย ส่วน chapter 4 เนี่ยให้เราเนี่ยกดเครื่องหมายคำถามเลยนะคะ ตัวเกมเนี่ยจะนำทางเราไปแล้วก็ตามลูกศรไปเลย ก็ตัวเกมเนี่ยจะพาเรามาที่ซาก ปรักหักพังตรงนี้นะคะ พอเรามาถึงเนี่ยมันก็จะ สำเร็จ quest อันแรกของ chapter 4 เนาะ อันต่อมาเนี่ย unlock ก็คือให้เราเนี่ยปลดล็อกประตูนะคะ ก็กด เครื่องหมายคำถามเหมือนเดิมเลย ในส่วนของกุญแจเนี่ย ถ้าถามว่าเราเนี่ยจะได้จากไหนนะคะ ก็ได้จากการที่เราเนี่ยตีมอนเลยค่ะ คือเราเนี่ยนี่เห็นไหมโอ้โหพูดยังไม่ทันจบเลยแม่ พอเราตีมอนเนี่ยเราก็จะได้เป็นกุญแจมานะคะ พอเราได้กุญแจปุ๊บเนี่ยเราก็มา ใส่ตรงแท่นนี้เลย ปึ้ง เฮ้ย ห้องลับห้องใจ มีบอสหรือเปล่า อุ๊ย และนี่ก็คือโฉมหน้าของ ความพยายามและความด้นสดของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเช็ค quest ก่อนนะคะว่าให้เราเนี่ยทำอะไรอีกไหม ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ก็คือให้เราเนี่ยกดเคลมไข่ได้เลย ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการอัปเดต ใน week นี้นะคะ ก็ อาจจะพูดงงๆเล็กน้อยเนาะ แล้วก็เสียงอาจจะแหบๆนะคะ ก็ เป็นการด้นสดจริง ก็คือทำพร้อมกับอัดคลิปไปด้วยเลยนะคะ ก็ถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย ก็สามารถเม้นบอกกันได้เลยนะ ส่วนคลิปการรีวิวอุปกรณ์เนี่ยก็ กำลังจะทำนะคะ แต่ขอให้เสียงเนี่ยดีขึ้นก่อนเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย